เสี่ยครับเสี่ยพอรู้ไหมครับว่า ตอนผมไปสังเกต มี FC ขยัน ผมไปสังเกตเขาทำน้ำไก่ครับเสี่ยว่า ยกสองมา ยกแรกก็เช็ดน้ำแบบเปียกหมดเลยหยดติ้งติ้งติ้งเลย นะก็เข้าไปเตะ ยกสองมา พี่เขารีดน้ำออกจากตัวไก่หมดเลย แล้วเขาก็คุยกันว่าเช็ดแห้งเช็ดแห้ง เช็ดแห้งมันต้องให้มันแห้งเลยใช่ไหมครับ แล้วมันจะไม่หอบเหรอครับแบบนี้หรือยังไงครับทำไมเขาต้องเช็ดแห้ง บางยกเช็ดเปียกบางยกเช็ดแห้ง อันนี้เราเวลาเราตีเราจะต้องแบบนั้นไหมครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่า นะทำไม เอาเป็น5 นาทีแล้วกันคลิปนี้ยาวไปก็ขี้เกียจฟัง นะเพื่อที่มันจะจบง่ายจบเร็วเนาะนะครับ ที่เขาเช็ดแห้งเช็ดเปียกเนี่ยนะหนึ่ง ประเด็นเลยก็คือหนึ่ง เช็ดเปียกยกแรกแน่นอนครับทุกตัวมันจะเช็ดเปียกยกแรกแหละ ดูว่าช่วงเวลาที่เขาตีเนี่ยมันช่วงไหน อะไรอย่างนี้ครับแต่แบบน้ำหยดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเที่ยง เช็ดสน้ำหยดตูดเลยเนี่ย คือมันจะช่วงเที่ยงอากาศร้อนแล้วก็ สนามนั้นอ่ะมัน หลังคาเตี้ยอากาศร้อนในสนามหลัก นะเขาจะเช็ดเปียกหยดเลยแต่ถ้าเขาเตะเช้า9 โมงอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่น้ำหยดตูด นะหรือเขาเตะบ่าย4 โมงเย็นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่น้ำหยดตูด นะครับผมเพราะว่าการเช็ดเปียกเนี่ยทำให้ไก่มันช้าในการตีมันจะตีได้ช้า แต่ถ้าเช็ดแห้งเนี่ยเช็ดแห้งก็คือรีดน้ำออกให้ทั้งหมดเลย มันจะทำให้ไก่ตีได้เร็ว ประเด็นหลักของมันคือ ที่เช็ดแห้งเช็ดเปียกในระหว่างยกเนี่ยคือยกแรกเนี่ย เขาเปียกอยู่แล้วแหละทุกตัวเนี่ยส่วนมากเขาจะเปียกหมด ทุกเส้น แล้วเขาจะเตะปึ๊บเป็นต่อ ไก่เป็นต่อ เป็นต่อ10อย่างเงี้ยต่อ5 1 6 1ต่อ10 1ออกมาปุ๊บยกสองเขาจะแห้งเลย เขาจะแห้งเลย เพื่อที่จะให้มันบินตีเลยเพื่อที่ให้มันตีเลยแต่ถ้ามันติดน้ำอยู่เนี่ยมันจะประมาณ3 นาที4 นาทีมันถึงจะตี แต่ถ้ามันรีดน้ำออกตัวให้มันแห้งหมดเลยก็คือให้ แบบต่อ10อ่ะยกสองมาก็จบเลยให้มันจบภายใน10 นาที อะไรอย่างเงี้ยครับ บีดเลยเขารู้เลยมือน้ำเขาจะรู้เลยว่ามึงละ10 นาทีเสร็จ ยกสองนี่แหละ ไก่มันจะบินเลย นะครับ ไก่มันจะตีเลยมันจะตีเร็วเลยมันจะแบบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบบินเร็วๆเลยคู่ต่อสู้ก็ เขาอาจจะแบบเปียกมาก็ได้หรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอยู่ที่เหลี่ยมนี่ครับความเก่งของมือน้ำนะนี่ส่วนหนึ่งนี่ส่วนหนึ่งของความเก่งของมือน้ำ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะอะไรไม่รู้ เขาอาจจะเปียกเข้ามาหรือแห้งเข้ามาไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาเป็นรอง นะฮะ ถ้าเป็นรองจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปียกเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเขาจะต้องแบบอย่าหอบนะ อย่านั่นนะ อย่านี่นะ แล้วเขาไก่เขาจะกินยามาเยอะแล้วมันก็จะ ช้าทั้งน้ำเยอะด้วยทั้งยาเยอะด้วยช้าไปใหญ่เลยไอเรารีดให้แห้งแล้วก็กินเฉพาะยาบินอย่างเดียว เราจะเร็วปุ๊บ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 แป๊บเดียว10 10 12 13นาที ชนะเลย นะครับ เอ๊ะทำไมไก่ไม่โดนน้ำกับไก่โดนน้ำไก่ไม่โดนน้ำมันเร็วกว่า ก็ลองเอาไก่ที่มันไม่เช็ดน้ำอ่ะแบบเราเอาเข้ามาแล้วเราเช็ดแต่พอตูดมันแล้วก็กินน้ำไม่เฉยเนี่ยกตีกับไก่ที่เช็ดเปียกทั้งตัว ไอ้ที่มันไม่เช็ดอ่ะจะเร็วกว่า ตีก่อน นะครับ ถ้าคุยกันว่าตี5 นาทีนะ ไอ้ที่ไม่ได้เช็ดเนี่ยได้เปรียบ แต่ถ้าตีเกินนั้นไอ้เช็ดน้ำได้เปรียบ เพราะว่าไอ้นี่จะหอบก่อน มันอยู่ที่กติกา มันอยู่ที่วิธีการทำความนี่แหละความเก่งของมือน้ำ มือน้ำอาจจะช่วยไก่ได้ไม่มากในเรื่องความเก่ง แต่เรื่องกำลัง เรื่องดูแผลว่าจะแก้ยังไง เรื่องจะเช็ดเปียกเช็ดแห้งเข้าไป สำคัญ นี่คือความรู้นะครับ นี่คือความรู้สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะ เสี่ยเคยเป็นมือน้ำแหละผมเป็นมาหมดแหละครับ ผมเป็นมาหมดแล้วนะครับ ผม เป็นมาทุกอย่างเลยครับ รู้มาหมดแหละ รู้หมดแหละนะครับ ผม ในระยะเวลาหนึ่ง เราก็ต้อง ให้แบบมือน้ำเป็นคือเราไม่ได้มีเวลาที่จะแบบขนาดนั้นนะ มาเป็นมือน้ำมาอะไรนะครับถามว่าเก่งไหมผมก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเก่งมากมายหรอกนะครับ บางทีผมก็ไปเรียนรู้เอาจาก คนที่เขาทำเก่งกว่าบางทีผมก็ดูมือน้ำผมแกทำมาแหละ นะฮะคุยกันนะปรึกษากันไปเรื่อยไม่ได้เก่งมากไปกว่านั้นนะครับ โอเคนะครับ5 นาทีแล้วนะครับนะ อะไรที่รู้ก็จะพูดอะไรที่ไม่รู้ก็จะไม่พูด เอาที่ผมรู้นี่แหละผมรู้ไม่หมดหรอกในเรื่องไก่เนี่ยมันยังมีอีกมากมาย นะครับผมเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปครับสวัสดีครับ